เถ้ารกด้วย
มันเปียก มันก็อยู่ในน้ำตื้นหรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้เลอะเทอะ
เอา อะไรวะ โอ้ กูนึกว่าติดตะข่าย อยากได้กัดกูเลยวะเนี่ยเป็นกันเนี่ย
โดนอีกแล้วครับ โอ้ตายแล้วชีวิต กัดไปกบไอ้กระเถ้ารกฮะ โอ้ วันนี้ มันเลยฮะ โอ้ ลงลึกจนได้ฮะไอ้กระเถ้ารก นะฮะ แรกกะว่ามันจะติดตะไคร่ไงตีเลาะๆเลียดๆมาฮะ ดีนะปลามันกัดอมลึก เบ็ดเลยไม่เข้าตะไคร่ กระเถ้ารกบาเอกกระเถ้ารกเยี่ยมเลยครับ
จอนประสาทด้วย
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว มาด่วนเลยมาด่วนเลย
นก
กระเถ้ารกโดนอีกแล้ว ดูว่าตีด้วยกันแท้ๆ โอ้ กัดมาเนี่ยกระเถ้ารก ไปมาหลายคนนะมันคนเดียว
โอ้โล
โอ้ นะฮะเหยื่อยางกระเถ้ารกฮะ ของเอกกระเถ้ารกฮะ ยืนตีคู่กันเนี่ย ก็โอเคครับกระเถ้ารกนะฮะเหยื่อ สามจุดเจ็ด ฮะ น้ำหนัก หกจุดห้า ฮะ ตัวเบ็ดหนึ่งโอ นะฮะ กัดโดนนี่ มีมีเป็นตัวเป็นตัวแน่ฮะตายแน่ฮะอย่างนี้ โอเคครับกระเถ้ารกบายเอกกระเถ้ารกเยี่ยมเลยครับ